คำเตือน วิดีโอนี้อาจมีภาพเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม จึงพิจารณาในการรับชมรับฟังและไม่ได้คาดหวังอะไรทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นดูแบบฮาๆชอบก็กด ไม่ชอบก็กด ยังไงก็ดูให้จบ เพราะช่วงสุดท้ายเด็ดๆทั้งนั้น
เอ้าสบายดีน้องพี่น้องชาวลาวเราสวัสดีพี่น้องชาวไทยสุภูสุคนมันมาอยู่กับเชฟต้นพอแดกได้เหมือนเดิมพี่น้องมื้อนี้สิพามากินยำตีนไก่พี่น้อง ยำตีนไก่ใส่ลูกชิ้นแล้วก็ใส่หมูยอมื้อนี้แล้วก็ผัก บ่รอช้าได้มื้อนี้เด็กน้อยบ่อยู่มื้อนี้ไปโรงเรียน ก็เลยสายเดียว ไปไปลุยกันน้ำลายแตกแล้ว อื้อหือ ตอนนี้ครับพี่น้อง ลูกชิ้นกับหมูยอพี่น้อง มาปรึกษานะลุงต้นลุงต้นปรึกษาแน่ว่าซั่น ว่าจะได้ของว่า ข้อยสิเว้าหยังฟังครูบ่บอกกับข้อยเป็นอาทิตย์แล้วว่ะเว้ามาเบิ่ง มื้อนั้นครูถามว่า นักเรียนนักเรียนช่วงที่เราเป็นนักเรียนอ่ะ ถ้าเงินกับ สมองเราจะเลือกอะไร คนอื่นเขาก็ตอบ สมองค่ะสมองครับ มาถึงข่อยข่อยตอบว่าเงินครูย่างมาเนาะถาม ทำไมถึงเลือกเงินครูนี่เลือกสมองเพราะเราไอ้วัยนักเรียนอยู่เป็นเด็กอยู่ ผมก็ตอบไปสิแหละ ผมเลือกในสิ่งที่ผมไม่มี สักพักหนึ่ง ครูอึ้ง ครูอึ้งแล้วก็จมไปในทาง มาสีแม่มึงเอ้ยมันกูบ่มีสมองมันหล่อด่ากูบ่ว่าซั่นเอ้า จังซี่ก็จะมีว่าซั่น มาอีกมือหนึ่ง ป้าพี่น้องเอ้ยตีนไก่งี้พี่น้อง อื้อหือ มาอีกมื้อหนึ่ง ความหวังดีของเพิ่นบัดนี้เว้าให้ฟังอีก มื้อนี้แหม ลุงต้น ข้อยสิเว้าหยังความความดีให้ให้ให้ฟังว่าซั่น ครูบัดสั่งข้อยเพิ่มอีกว่าซั่น ข้อยไหนว่าเจ้าของ มื้อนั้น มื้อวานว่า ข้อยย่างไปเนาะไปหาครู ข้อยจะไปฟ้องครู ข้อยก็ไปบอกว่าครูครู ผมมีเรื่องสิมาฟ้องครูว่าซั่น ครูว่ากินข้าวก่อน สิพาเอาหยังอุบาทว์บายให้ครูกินข้าวเสร็จก่อนจะค่อยเว้าจะค่อยฟ้องโอเคบ่ อ่าโอเคครับว่าซั่น ครับผม ครูกินเสร็จแล้ว ครูกินข้าวเสร็จแล้ว บัดนี้เว้าไปครูถามว่าเว้ามาเบิ่งสิเว้าหยังสิฟ้องหยังเว้ามาเบิ่ง โอ้ยว่าสิบอกว่าไอ้ ถ้วยข้าวตัวนั้นน่ะ หมาเลียกินมาหนึ่งนี่ What the fuck? อืม กินหยังอุบาทว์อุบาย มันเลยกินกล้วย อื้อหือดินมัน ถึงเรื่องครับ อื้อหือ อื้อหือ เอา อืม หมูรวม